โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่รอบที่สอง โดยนำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทัศนศึกษา ณ ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อศึกษาชีวิตสัตว์ รวมทั้งการแสดงของสัตว์ชนิดต่างๆ เพื่อสร้างความรู้ สร้างทักษะ และประสบการณ์นอกห้องเรียนค่ะ นางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน จัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่รอบที่สอง โดยในรอบนี้ได้นำนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทัศนศึกษา ณ ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยในช่วงเช้า ทางคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ได้นำนักเรียนไปขึ้นรถบัส ที่ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ทั้งนี้คณะครูบุคลากรทางการศึกษา ได้คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนเป็นอย่างดี โดยนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า การจัดการศึกษาในปัจจุบันได้มุ่งเน้นให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ตามสภาพแวดล้อมที่เป็นจริง จากประสบการณ์ของตนเอง โดยผสมผสานความรู้ต่างๆ อย่างสมดุล มุ่งเน้นในเรื่องของความรู้ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ และบูรณาการความรู้ต่างๆ ความเหมาะสมรวมทั้งจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง โดยผสมผสานสาระความรู้ในด้านต่างๆ อย่างได้สัดส่วนและสมดุลกัน การศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่จึงเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่สำคัญอย่างมากอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้ได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่ศึกษาอย่างแท้จริงทั้งยังเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนอย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะการพาผู้เรียนไปทัศนศึกษา ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้ และสามารถพัฒนาผู้เรียนในด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ อีกทั้งเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ตลอดจนได้รับการศึกษาทั้ง แปด สาระแบบบูรณาการและเพื่อให้กิจกรรมการเรียนการสอนเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรง เล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุข ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนและส่งเสริมสมรรถภาพการเรียนผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจจากประสบการณ์ตรง เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญจากแหล่งเรียนรู้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศตามอัจฉริยภาพของแต่ละบุคคล เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษา ที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำหนดไว้ว่า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ทั้งในด้านวิชาการ และด้านทักษะชีวิต ที่ผ่านมาทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียนอยู่เสมอ เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตที่นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน โดยนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า ต้องขอขอบคุณ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งนักเรียนทุกคนต่างมีความสุขที่ได้ออกมาทัศนศึกษาดูงานในครั้งนี้ทั้งนี้มีคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้คอยอำนวยความสะดวกและควบคุมความเรียบร้อยอย่างใกล้ชิด พร้อมกับมีการบริการอาหารกลางวัน และอาหารว่างให้กับนักเรียนทุกคน ก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณ นายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุน รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ